เออเบิ่งโลด
ผมถ่ายวิดีโอ
แต่ตอบให้
ตรงนี้เป็นสถานที่ ถ้ำประกายเพชร
จะเป็นบุ้งปักกดยังเดินจงกรมเดินนิ้วก็ครับ
เป็นป่ายาง เป็นป่ายางที่น่าปฏิบัติธรรมมาก
เดี๋ยวทายหัง
นี่ปริวาสถ้า ได้จัดงานปริวาสกรรมสักครั้งหนึ่งก็อาจจะ ดีฟื้นฟูขึ้นมาได้อีกครั้ง เดี๋ยวผมจะถ่ายไปหมดเลย ตรงนี้เป็นป่ายางใหญ่ ตั้งแต่พระอาจารย์ยังอยู่ พระอาจารย์บุญช่วย นี่ท่าน ละ ยอด แถวนี้เป็น ป่ายางวัดนะ เป็นที่ของวัด นี่ป่ายางวัด ถ้า มีใครมีใจศรัทธา ถวายเงินมา บำรุงวัดต่อก็ ดี วัดนี้เป็นวัดถ้ำประกายเพชรเป็นที่ เคยโด่งดังขึ้นมาอีก เคยเคยโด่งดังครั้งหนึ่ง ที่มีอาจารย์ เกจิเคยท่านเคยมา เคยมาสร้างวัดท่านมาสร้างวัด อยู่ตัวนี้แหละท่านเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง พระอาจารย์บุญช่วย ก็เลยมาเจอพวก มิจฉาชีพ สร้างเรื่องสร้างราว ใส่ท่าน ท่านจนได้สึกออกไป นี่ นี่คือบริเวณ ลานธรรม สวยงาม เป็นที่น่ามาปฏิบัติธรรมที่หนึ่ง ห้องน้ำห้องท่ามีครบหมด กุฏิอะไรมีครบหมดเลย เป็นที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งแต่ว่าก็ที่ท่องเที่ยวก็ถ้ำประกายเพชรก็เปิดเป็นบางครั้ง เปิดเป็นบางครั้งบางคราว ปีหนึ่งเปิดครั้งหนึ่ง หนึ่งเปิดสองครั้งเปิดท่านมา เปลี่ยน การ เปิดถ้ำแล้วมั้งนี่ไง ถ้ำเป็นสวยครับข้างล่างถ้ำสวย นี่เป็นลานถ้ำเป็นลาน นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลานหน้าถ้ำ ตรงนี้ก็เป็นลานถ้ำ ลานถ้ำตรงที่ ท่านนั่งสมาธิวิปัสสนา หรือป่ายางก็ได้ ที่น่า มา ทำวิปัสสนาหรือกรรมฐาน เป็นที่น่ามาปฏิบัติธรรม แห่งหนึ่งครับ มาปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง แถวนี้ ก่อนผมเคยบวชมาอยู่นี่ผมก็เลย เข้ามา ตรงนี้ก็ เป็นหน้าถ้ำครับ ถ้ำท่านก็ เปิดถ้ำให้คนลงไปเที่ยว ตรงนี้ ครับ ตรงนี้หน้าถ้ำ ลงไปข้างล่างนี้ ครับ เป็นที่น่าปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ก็เลยเหลือแต่พระอาจารย์ อนง เป็นผู้ดูแลแทน พระอาจารย์บุญช่วย เคยเป็นศิษย์ ท่านมาครั้งหนึ่ง ที่น่า สงัดเป็นวัดป่า แต่เป็นวัด ป่า เคย มี อะไรพระอาจารย์ดังๆพระเกจิ องค์หนึ่งเคยมาสร้างวัดตรงนี้ไว้ เป็นลานธรรม ตรงนี้ มีไฟ มีน้ำอะไรพร้อม ครับ ใช้ได้ที่ น่าสักการะ ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง ในองค์ปู่ ก็เลยไปบวชที่หนองคาย เคยรับปากหลวง ตาไว้ก็เลยไปบวชที่หนองคาย ก็เลยกลับมาดูวัดที่ตัวเองเคย บวช อยู่ตรงนี้มาครั้งหนึ่งตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่วัดยัง ไม่มีอะไร เพียบเท่าอย่างนี้เลย ตอนนี้มีหมด ครบ ครับ ว่าต้องการ พระมา บูรณะ หรือมา อะไรทำวิปัสสนาหรือ เปิด นี่อีกสักครั้งหนึ่งก็คงจะ ดี เกิดปริวาสกรรม ครั้งหนึ่ง น่าจะเหมาะ สมตรงนี้ อันนี้ก็มีพระอยู่สองรูปอยู่ด้วยกัน จุดนี้ ครับมาอยาก เห็นบอกว่าเอออยากมา ปฏิบัติธรรมที่นี่อยู่ สักครั้งหนึ่ง อยากจัดปริวาสกรรม ในจุดนี้สักครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็น กุฏิ ที่พักพิงของ พระสงฆ์พระเณร แต่ก่อนมาก่อน ครับ หน้าก็เป็น กุฏิของอาจารย์ มาก่อน เป็นโรงครัว อะไรศาลา ที่พระอาจารย์อยู่ตรงนู้นข้างในนู้น นี่เป็นที่ ศาลาฉันข้าว โอเคนะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้